เบญจออยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนะครับซีเคอร์มินน้ำมันสกัด 10 ชนิดที่หลายต่อหลายคนรู้จักดีแล้วก็เป็นลูกค้ามายาวนานหลายปีเหมือนตัวผมนะครับผมนี่บอกเลยว่า 10 ปีแล้วนะ 10 ปีที่ทานซีเคอร์มินมานะครับอยากเล่าว่าเริ่มต้นของการที่เรากินซีเคอร์มินก็คือว่า ผมเนี่ยสุขภาพไม่ดีมาก ไปตรวจสุขภาพแล้วปรากฏว่าเจอทุกอย่างเกินหมดเลยนะครับแต่ก็ไม่รู้จะทำยังไง ร่างกายก็ค่อยๆเหนื่อยค่อยๆโทรมลงนะครับปรากฏว่าวันหนึ่งก็เลยได้ไปเจอกับซีเคอร์มินแล้วก็เริ่มรับประทานขึ้นมาผมรับประทานอย่างนี้นะครับ เช้าตื่นมาก็2เม็ดเลยก่อนนอนอีก2เม็ดเท่านั้นนะครับควบคู่ไปกับทานอาหารให้ครบ นอนหลับให้เพียงพอออกกำลังกาย ให้สม่ำเสมอไม่ต้องออกหนักนะครับไม่ต้องถึงขนาดไปเป็นนักกีฬาอยากจะบอกว่าการใช้ชีวิตแบบผมมันคือแบบไหนก็คือ เมื่อก่อนเป็นนักดนตรีเป็นนักร้องเล่นดนตรีดึกนะครับเลิกดึกเลิกตี 3ตี 4ไปทานข้าวต้มต่อกว่าจะนอนก็เช้าแล้วก็ใช้ชีวิตแบบนี้มาเรื่อยๆนะครับจนกระทั่งอายุมากขึ้นมากขึ้น ถึงได้รู้ว่าเอ้ยเราละเลยการดูแลสุขภาพตัวเองไปนะครับมื้อดึกนี่บางทีก็หมูกระทะปิ้งย่างนี่ไม่เคยหนีเลย <laughs> ไม่หนีไม่สนใจเลยนะครับ พออายุมากขึ้นก็เลยต้องหันมาดูแลตัวเองนะครับแล้วก็เริ่ม ทานเบญจออยล์ซีเคอร์มินตัวนี้แหละครับเป็นตัวเสริม นะครับจากที่มีเขาเรียกว่า ค่าต่างๆคอเลสเตอรอลไขมันหรือว่าพวกไตรกลีเซอไรด์อะไรต่างๆนะครับ ที่ในเขาเรียกว่าในระดับที่น่าเป็นห่วงแล้วสุขภาพเองก็เริ่มรู้สึกแล้วว่าไม่ดีหลังจากนั้นพอผมเริ่มทานมานะครับดีมากๆบอกจริงๆว่าดีมากๆเห็นผมมาในทีวีโดยตลอดนะครับไม่เคยเจ็บไม่เคยป่วยอยากจะบอกว่าพอหันมาใส่ใจกับตัวเองทานตัวนี้แล้วนะครับ happy มากๆรวบรวมอะไรไว้ผมจะบอกให้ฟังครับ ในสารสกัดของเบญจออยล์ซีเคอร์มินนะครับมีน้ำมันรำข้าวน้ำมันมะพร้าวนะฮะงาม่อนงาดำถั่วดาวอินคานะฮะน้ำมันเมล็ดแฟลกหรือก็ flaxseed oil น้ำมันงาขี้สารสกัดจากพริกไทยดำสารสกัดจากขมิ้นชันน้ำมันปลาด้วยน้ำมันกระเทียมด้วยทั้งหมดเลยนะครับง่ายๆงาม่อนงาดำรำข้าวมะพร้าวถั่วดาวอินคาน้ำมันปลาน้ำมันกระเทียมสารสกัดจากพริกไทยดำสารสกัดจากขมิ้นชันแล้วก็ flaxseed oil หลายๆท่านมีประสบการณ์ที่ว่าเอ๊ะดีจริงหรือเปล่า บางทีเราก็ยังไม่แน่ใจผมมายืนยันมาแนะนำให้นะครับว่าผมทานเบญจออยล์ซีเคอร์มินตัวนี้มาแล้ว10 ปีเมื่อก่อนนี้มีผลสุขภาพที่แย่จริงๆแย่จริงๆนะครับแล้วก็นั่งไหนเพลียนั่นหลับนั่นหลับง่ายไม่ใช่หลับง่ายเพราะว่าหลับง่ายสบายนะครับหลับ ทำงานอยู่เนี่ยครับไม่สดชื่นเลย หลังจากที่ทานเบญจออยล์มาตั้งแต่อายุ 49 นะครับตอนนั้นผมเป็นชมพูฟรุตตี้นะครับแล้วก็มาเป็นชมพู 50 ตอนนี้เป็นชมพู 60 แล้วนะครับสุขภาพแข็งแรงมากมากจริงๆอยากจะบอกเลยว่า นอกจากที่เราต้องดูแลสุขภาพตามที่คุณหมอแนะนำแล้วคือนอนหลับให้เพียงพอทานอาหารที่เป็นประโยชน์ให้เพียงพอแล้วก็ออกกำลังกายให้เพียงพอนะครับเพียงพอนี่ไม่ต้องไปเป็นนักกีฬานะครับออกกำลังกายเพื่อให้ร่างกายเรามันได้ฟิตนะครับและเสริมด้วยเบญจออยล์ซีเคอร์มินตัวนี้นะครับช่วยในเรื่องของการลดไขมันในหลอดเลือดช่วยเรื่องข้อเข่านะครับแล้วก็ทำให้สมองร่างกายได้รับออกซิเจนได้รับสารอาหารอย่างเพียงพอร่างกายเราก็กลับมาดูแลตัวเองฟื้นฟูตัวเองได้อย่างดีเหมือนตอนเราเป็นหนุ่มเป็นสาวนั่นเองนะครับ